สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับแล้วก็คลิปในวันนี้ก็จะเป็นแนวทางการเล่นเวอร์จิลผู้ข้ามมิติแบบประหยัดนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า คลิปนี้เนี่ยก็มีทางบ้านนะครับ หลังไมค์มาขอนะครับว่า อยากจะรู้ว่า เวอร์จิลผู้ข้ามมิติเนี่ยแบบประหยัด เล่นได้ไหมนะครับ ก็จะมีเวอร์จิลผู้ข้ามมิติระดับ EX นะครับ แล้วก็ดันเต้เริ่มต้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือดันเต้องครักษ์ EX นะครับ ซึ่งสมาชิกท่านนี้ก็กดตู้แบบหลุด rate จน องครักษ์เนี่ยมันขึ้น EX นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของทีมผมก่อนละกันนะครับ ว่ามันจะแตกต่างกับทางบ้านนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าอันแรกเลยนะครับ ตัวละครเนี่ย ของผมเนี่ยมันได้รับการปลุกพลังนะครับ มาจนถึงขั้น115%นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของเดิมเนี่ยที่ยังไม่ได้รับการปลุกพลังนะครับ มันจะอยู่ที่พลังโจมตี 80% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ damage ต่างกันแน่นอนนะครับ แล้วก็อาวุธ 4 ดาวเท่ากันนะครับ ส่วนการ์ดเวทเรามาดูที่การ์ดเวทนะครับ การ์ดเวทเนี่ยผมก็จะเน้นไปที่ Critical Damage นะครับ ส่วนใบที่ 4 นะครับ ก็อยากจะใช้เป็นเพิ่ม damage กายภาพนะครับ แต่ว่าไอใบ damage กายภาพเนี่ยออฟรองมันไม่มี cri damage นะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ ส่วนออฟ โบนัสของออฟหลักนะครับ ก็ควรจะมีสะสมเลือดไหลเนี่ยอย่างน้อย 1 ใบนะครับ ของผมนี่คือไม่มีเลยนะครับ จริงๆไอตัวสะสมเลือดไหลเนี่ยของผมมันอยู่ที่ใบที่ 3 นะครับ คือเพิ่มอัตรา cri นะครับ แต่ก็ มันฟาร์มแล้วมันไม่ออกนะฮะก็ได้ตามนี้นะครับ ค่าที่ได้เนี่ยของผมก็จะเป็น cri damage 142% นะครับ แล้วก็อัตรา cri 17%นะครับ นี่มาจากออฟรองหมดเลยนะครับ ส่วนเซตการ์ดก็แน่นอนครับว่าต้องใช้ Phantom อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันต่อมาที่ต้องดูนะครับ ก็จะเป็น rune นะครับ แน่นอนว่า rune ผมเนี่ยมันเป็นเลเวล 5 ทั้ง 3 เม็ดแล้วนะครับทำให้ damage ของ skill ulti เนี่ยมัน 60%นะครับ ส่วนของทางบ้านจะอยู่ที่ เลเวล 4 นะครับ มันก็จะได้แค่น่าจะ 50% ต่างกัน 10%ก็จริง แต่ว่าพอทำตอนทำ damage เนี่ย มันก็ค่อนข้างจะเห็นอยู่นะครับว่า 10%มันต่างกัน นิดนึงนะครับ แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็น ตัว องครักษ์ก่อนละกันนะครับสำหรับดันเต้องครักษ์เนี่ยอาวุธไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นอาวุธประจำตัวก็ได้นะครับ แต่ถ้าได้ก็ดีนะครับ ถ้ามีก็ดี แต่ว่า ไอการที่เราจะได้อาวุธประจำตัวเนี่ยมันก็ต้องไปกดตู้อาวุธนะครับแล้วให้หลุด rate แล้วหลุด rate เนี่ยต้องหลุด rate ให้ออกขององครักษ์นะครับ ซึ่งตัวเลือกมันมีเยอะมากก็ ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาวุธใช้อะไรก็ได้นะครับสำคัญที่สุดคือ rank นะครับ ดันเต้องครักษ์เนี่ยสำคัญตรงที่ว่าเราจะต้องทำให้เป็น rank 3S นะครับ เพราะว่า rank 3S เนี่ย จะมีความสามารถคือเมื่อเราใช้ skill ต่อยนะครับ ในขณะที่เกจไฟมันเต็มนะครับ ตัวดันเต้องครักษ์เนี่ยจะทำการแปะ debuff คมบาปให้กับศัตรูนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ critical damage เพิ่มขึ้นอีก 26%นะครับ ถ้าเรามีอาวุธประจำตัวของดันเต้องครักษ์เนี่ยจาก 26%มันจะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดดันมาได้ถึง EX เนี่ยก็ดีนะครับ เนี่ยเพราะว่ามันจะมีการฟื้นฟูพวกค่าความโกรธนะครับ ก็คือไอ้หลอดไฟนั่นเองนะครับ ส่วนการ์ดเวทเนี่ยใส่อะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ QTE ของดันเต้องครักษ์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใส่อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ติดเลยนะครับ ส่วนตัวดันเต้เริ่มต้นนะครับ อันนี้บังคับเลยว่าให้ใส่เซตการ์ดนีมานนะครับ เซตนี้เลยนะฮะ เพราะว่าจะทำให้ตัวผู้ข้ามมิติเนี่ยเพิ่ม damage ทั้งหมด 70%นะครับ อีก 10 วินาทีนะครับ อันนี้คือสำคัญเลยนะฮะ เซตการ์ดนี้มาเป็นของคู่กันกับตัวดันเต้เริ่มต้นเลยนะครับ ส่วน op ของการ์ดเวทเนี่ยอะไรก็ได้นะครับ ไม่ติดนะครับ ขอแค่ให้เราทำ เงื่อนไขของเซตการ์ดให้ได้แค่นั้นพอนะครับ ส่วนอาวุธก็อันไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราเอามาแค่ใช้ skill จิ้มกับกด ulti แค่นั้นเลยนะฮะแล้วก็กด QTE หลักๆของตัวทีมก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของตอนเล่นจริงนะครับ ในส่วนของตอนเล่นจริงก็เดี๋ยวเข้ามาที่หน้าฝึกฝนอิสระก่อนละกันนะครับ สำหรับหน้าที่ของการเล่นจริงนะครับ ก็ตัวแรกเนี่ยผมจะใช้เป็นดันเต้องครักษ์นะครับ ถ้าเกิด เกจความโกรธมันเต็มนะครับ เราก็กดตัว skill ต่อยแบบ Super Flash ไปเลยนะฮะก็จะทำการแปะ debuff แบบนี้นะฮะ หลังจากที่กดไปแล้วเราก็ผมจะกดดันเต้ออกมาแบบนี้นะฮะแล้วก็ ถ้าเกิด เกจมันยังไม่เต็ม แรกๆเกจมันยังไม่เต็มอยู่แล้วนะครับ เราก็ใช้ skill จิ้มไปได้เลยนะครับดันเต้เนี่ยผมจะชอบใช้ skill จิ้มก่อนนะครับ แล้วกดตามด้วย skill แปลงร่างนะครับ จะทำให้เราได้ความสามารถของเซตการ์ดนีมานะครับ เนี่ยพอได้ปุ๊บเราก็เปลี่ยนเป็นผู้ข้ามมิติออกมาแบบนี้นะครับ สำหรับผู้ข้ามมิตินะครับ ก่อนที่ผมจะโจมตีเนี่ย ถ้าเกิดเรากด skill ดาบที่หมุนรอบตัวนะครับ skill นี้เนี่ยจะทำให้เราได้รับ buff นะครับ เพิ่มอัตรา cri อยู่ เนี่ยผมว่าน่าจะประมาณสัก 15 หรือไม่ก็ 20 วินะครับ อันนี้นะครับ buff นี้จะทำให้เราได้ พอสามารถเพิ่มอัตรา cri ให้ตัวเองนะครับ นี่นะฮะ ชื่อ buff ว่าความรุ่งโรจน์อันนี้นะครับ หลังจากที่เรากดโจมตีไปแล้วนะฮะถ้าเกิด buff มันหมดแล้วเราอยากได้อีกเราก็แค่กดเหมือนเดิมมันก็จะ buff ขึ้นแบบนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูที่ gameplay จริงกันครับ เราก็มาเริ่มดูตัว gameplay จริงแล้วกันนะครับสำหรับ gameplay จริงเนี่ยเราจะใช้ตัวไหนก่อนก็ได้นะครับอยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนเลยนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมใช้องครักษ์มาก่อนนะครับ เพราะว่าบอสมันเป็นบอสตัวเดียวผมก็เลยเอามาแปะ debuff ก่อนนะฮะแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเต้ นี่ฮะ สำหรับเวอร์จิลนะครับเห็นสังเกตว่าพอผมออกมาปุ๊บเนี่ยผมจะกด skill ดาบหมุนรอบตัวก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะเอา buff เนี่ยเพิ่มอัตราคีให้ตัวเองนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยผมจะชอบเก็บ skill ulti เนี่ยไว้หลังจากที่ดันเต้เนี่ยสามารถทำ buff นีมานให้กับเวอร์จิลได้แล้วนะครับจะทำให้เราเนี่ย ulti แรงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าพอ เกจ ulti ของตัวผู้ข้ามมิติเต็มเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับผมเอาเต้มาแปะ debuff เอามา buff นีมานก่อนนะครับ พอ ตัวผู้ข้ามมิติออกมาผมก็ค่อยกดใช้ ulti นะครับเหมือนที่ผมบอกไปนะครับว่า ถ้าเรา กด skill ulti ช้ากว่าเดิมนะฮะจะทำให้ buff นีมานเนี่ยมันหมดก่อนนะครับ เนี่ยก็วนๆไปแบบนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ องครักษ์วนเต้เริ่มต้นแล้วก็มาวนที่ ผู้ค้ามิติแล้วก็มาวนที่องครักษ์นะครับแปะ debuff ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเราโชคดีได้อาวุธประจำตัวขององครักษ์มาก็โชคดีนะครับสำหรับคนที่ใช้ดันเต้องครักษ์ในการเล่นเหมือนผม ที่ผมเล่นในคลิปนี้นะครับ ที่เหลือมันก็วนแค่นี้จริงๆนะฮะถ้าเกิดช่วงที่ buff ของนีมานมันยังติด delay อยู่นะครับเราก็สามารถให้ตัวผู้ค้ามิติเนี่ยกด skill ulti ไปได้เลยนะครับเพราะยังไงถ้าเกิดเรามีฟื้นฟู mana เยอะเนี่ยแป๊บเดียวเกจ ulti มันก็เต็มอยู่แล้วนะครับเราค่อยไปใช้ ulti รอบหน้าก็ได้นะครับหลังจากที่ delay ของ buff นีมานเนี่ยมันหมดนะครับหลักๆก็ประมาณนี้ฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการเล่นพอประมาณนะครับ ก็หวังว่า รายละเอียดในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังเล่นเวอร์จิลผู้ข้ามมิติอยู่นะครับ แล้วก็เป็นเวอร์จิลผู้ข้ามมิติแบบยังไม่มีตัว sup มาเสริมนะครับ ถ้าเกิดใครที่พร้อมจะกดตัว sup แล้วนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่ายังไงตัวละครวีเสือดำตัวนี้เนี่ย จำเป็นต้องมีนะครับ เพื่อที่จะเพิ่ม damage สูงสุดให้กับตัวสายกายภาพ แล้วก็ธาตุสายฟ้านั่นเองนะครับสำหรับคนที่พร้อมกด sup แล้วนะครับ ถ้าเกิดยังไม่พร้อมกด sup เราก็ไปกดตัว damage ตัวอื่นก่อนได้นะครับ แต่ยังไงเกมมันบังคับให้เรามี sup เพิ่มอยู่แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ต้องกลับมากด sup อยู่ดีนะครับ เหมือนกับที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆครับว่าตัวผมเองเนี่ยผมก็ปั้น damage ก่อนนะครับแล้วค่อยมากด sup ทีหลังนะครับ ก็แบบนี้ก็ได้นะครับ สำหรับวิธีการเล่นก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็อย่างที่อธิบายไปใน gameplay ด้วยนะครับ เหมือนเดิมถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ เราก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ